มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกันค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันจิติมาคงชงนะคะตอนนี้หลายๆคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการผ้าเหลืองของบ้านเราค่ะคนไทยช็อกกันมาตั้งแต่เหตุการณ์ของทิดแย้มวัดไร่ขิงแล้วก็ต่อเนื่องมาเลยกับกรณีของสีกากอล์ฟจนเมื่อคืนนี้นะคะชาวเน็ตเขามีการตั้งฉายาแบบขำๆกันเลยค่ะขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน แปด วันนารีพิฆาตพระสึกพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งแน่นอนประเด็นเหล่านี้นะคะชาวเน็ตเขาแซวกันแต่มันเป็นตลกร้ายของวงการสงฆ์จริงๆค่ะคุณผู้ชมและในประเด็นนี้นะคะเลยมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะเขาตั้งข้อสังเกตแล้วก็ย้อนกลับไปถึงคำทำนายของหมอปลายพายกระซิบนะคะที่เคยทำนายวงการผ้าเหลืองเอาไว้คุณผู้ชมน่าสนใจมากวันนี้นะคะนุ่นก็เลยอยากหยิบประเด็นนี้แล้วเอาคำทำนายของหมอปลายมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าหมอปลายเคยทำนายอะไรไว้กับวงการสงฆ์ค่ะหมอปลายนะคะเคยทำนายว่าจะมีข่าวใหญ่วงการสงฆ์แรงระดับธรรมต่างชาติเนี่ยเขาจะไม่ได้มองว่าเราเป็นเมืองพุทธอีกต่อไปแล้วค่ะโดยคำทำนายนี้นะคะคุณผู้ชมเนื้อหาก็จะประมาณว่าจะมีเรื่องราวของวงการสีส้มที่ทำให้วงการศาสนาเราเกือบจะเสื่อมเลยแหละไม่ใช่เสื่อมแบบที่เราเห็นกันนะมันจะเสื่อมชนิดที่ว่าต่างชาติอาจจะไม่ได้มองเราเป็นเมืองพุทธอีกต่อไปมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกถึงขนาดนั้นเริ่มตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเลยและทั้งหมดมาจากการทำตัวของเขาเองเลยแล้วการที่โกงเป็นการโกงจากวัดใหญ่มีเรื่องของการมั่วสุมสีกาซึ่งจับได้คาหนังคาเขาเป็นเรื่องเป็นราวและข่าวนั้นก็จะแพร่กระจายไปทั่วโลกเรื่องนี้เสียชื่อหนักเลเวลหนึ่งร้อยเลยและก็เป็นเรื่องที่โหดอยู่ต่างชาติจะไม่มองเราเป็นเมืองพุทธอีกต่อไปแล้วจริงๆเขาต้องรู้ตัวเขาเองนะเพราะเขาเป็นคนสอนคนอื่นก็เป็นพระสงฆ์ระดับวัดหลวงวัดใหญ่วัดดังไม่ได้อายุเยอะมากชนวนครั้งนี้จะทำให้เห็นความจริงมีคนทนไม่ไหวแล้วไปฟ้องโดยเฉพาะกลุ่มอาจารย์และกลุ่มคนที่สอนคนนี้แหละจะเป็นกลุ่มคนที่โดนโจมตีหนักพูดอะไรก็ทำให้เกิดการเสื่อมเสียด้วยตนเองใครทำอะไรไว้ก็ต้องรู้ตัวกันหมดแหละเขาต้องฝึกสวดมนต์เราเป็นคนธรรมดายังมีกิเลสอยู่เลยไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ดีกว่าซึ่งแน่นอนนะคะถ้าฟังดิฉันเล่าเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้อรรถรสเดี๋ยวดิฉันพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงหมอปลายพายกระซิบนะคะที่มีการทำนายเรื่องของวงการสงฆ์กันค่ะ
มันจะมีเรื่องของวงการสีส้มที่ทำให้ศาสนาเราเกือบจะเสื่อมเลยแหละ ไม่ใช่เกือบจะเสื่อมแบบที่เราเห็นอยู่นะ มันหนักจนชนิดที่ว่าต่างชาติอาจจะมองว่าเราไม่ใช่เมืองพุทธอีกต่อไป มันจะมีเหตุการณ์ที่ให้รู้สึกขนาดนั้น มันเริ่มตั้งแต่ประมาณกลางเดือนมกรานี่แหละค่ะ มาแล้ว
เป็นชนวนมาจากอะไรพอจะมี
การทำตัวของเขาเองเลย แล้วก็การโกง แล้วก็เป็นโกงจากวัดใหญ่ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อการมั่วสุมสีกา อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งจับได้คาหนังคาเขาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วข่าวก็แพร่กระจายไปทั่วโลกอะไรแบบเนี้ยเสียชื่อหนัก
ฟังคลิปกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคุณผู้ชมแต่ดิฉันขอย้ำนิดนึงก่อนนะคะว่าสำหรับคำทำนายของหมอปลายพายกระซิบนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการติดตามรับชมค่ะและมาถึงในจุดนี้นะคะดิฉันก็จะให้มุมมองคุณผู้ชมอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของอาบัติปราชิกค่ะสำหรับปราชิกนะคะคืออาบัติปราชิกหรือความผิดร้ายแรงสูงสุดของพระสงฆ์ในพระธรรมวินัยค่ะคุณผู้ชมหากพระเนี่ยทำผิดข้อใดข้อหนึ่งในสี่ข้อนี้ต้องลาขาดจากการเป็นพระในทันทีและจะไม่สามารถกลับมาบวชได้อีกตลอดชีวิตค่ะคำว่าปราชิกนะคะมันแปลว่าพ่ายแพ้อย่างเด็ดขาดหรือต้องพ้นจากสมณเพศโดยไม่เหลือสถานะค่ะหนึ่งคือเรื่องการเสพเมถุนไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงหรือเพศใดก็ตามสองคือเรื่องการลักทรัพย์การขโมยของผู้อื่นที่มีมูลค่าตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไปอันนี้ตีความในกฎหมายไทยนะคะรวมถึงเรื่องการฉ้อโกงการยักยอกการใช้เล่ห์กลเพื่อให้ได้ทรัพย์นั้นมาสามก็คือการฆ่ามนุษย์แม้จะเป็นการสั่งหรือการจ้างวานหรือสนับสนุนให้ผู้อื่นฆ่าตัวตายพูดจาชักชวนโน้มน้าวจิตใจอันนี้ก็ถือว่าปาราชิกด้วยเหมือนกันและสี่การอวดอุตริมนุษย์สอนธรรมโดยอ้างว่าตนเนี่ยบรรลุธรรมขั้นสูงอย่างเช่นได้อภิญญาเป็นพระอรหันต์เห็นนรกเห็นสวรรค์ทั้งที่ตนเนี่ยไม่ได้บรรลุจริงๆคือเจตนาอวดอ้างทำให้คนเคารพศรัทธาหรือถวายของโดยผลจากการปาราชิกที่ดิฉันเล่าไปเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมนั่นคือการขาดจากความเป็นพระโดยอัตโนมัติทันทีไม่ต้องรอการพิจารณาถึงยังนุ่งห่มจีวรอยู่ก็ยังเป็นเพียงเดรัจฉีหรือว่าผู้แอบอ้างนะคะและจะไม่สามารถบวชใหม่ได้อีกตลอดชีวิตเลยค่ะและสำหรับประเด็นของสีกากอล์ฟนะคะคิดว่าประเด็นนี้น่าจะต้องตามต่อค่ะดูแล้วนะคะตำรวจน่าจะมีข้อมูลในมือกันพอสมควรนะคะจากการกู้โทรศัพท์ แปดหมื่น ไฟล์นั้นค่ะและประเด็นนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เราคงต้องไปดูว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะหรือวงการสงฆ์จะเรียกคืนความเชื่อมั่นและความศรัทธาจากคนไทยพุทธกลับไปได้อย่างไรบ้างค่ะคุณผู้ชม